สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ดึกดื่นนะครับ ก็ ยังไม่นอนนะ พอดีจะไปเอากล้องนะครับ กล้อง อ่าที่พี่เขายืมไปนะ ก็ลืมเลย เพราะมีน้องคนหนึ่งสนใจนะ น้องเขาสนใจกล้องผม เดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ดูแล้วกันนะ ผมขายเท่าไหร่ ผมซื้อมา สองพันเก้าร้อย นะ ทั้งกล่อง ใช้ได้ไม่ถึงเดือนเอง แล้วก็มาซื้อ GoPro นะครับ ซึ่งผมขายไป ผมกำลังจะขายนะ แต่ว่ายังไม่ได้ขาย ผมจะขายประมาณ อ่า ประมาณ พันเก้าร้อย แล้วกันเนาะ พร้อมอุปกรณ์ทั้งกล่อง ใครสนใจก็ลอง ลองคุยกันก่อนได้ อ่า แอดไลน์ผมมาก็ได้นะ P I S S A สองศูนย์ศูนย์สองแปดสาม แต่ว่าขอเถอะนะครับว่าแอดมาคุยแค่เรื่องที่จำเป็นนะครับ อ่า ผมไม่คุยเรื่องส่วนตัวนะ เพราะว่าไลน์นี้ใช้ตอบลูกค้าอย่างเดียวนะ มันก็เยอะพอสมควรนะ มี มีส่งกงส่งเกมอีก ผมก็ ปวดหัวหนักเวอร์ อ่า จะบอกก่อนว่าคลิปนี้ผมจะไม่ตัดแล้วกันเนาะ เพราะว่า อ่า จะมาบ่นๆนิดหน่อย ไม่ได้บ่นหรอกมาพูด อ่า ไม่ได้ขับไปไหน พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวครับขึ้นเขียง ผมจะไปผ่า ผ่าอะไรนะแล้วเล่นไปผ่า ผ่าฟันคุดนะครับ เพราะว่าหมอ หมอที่จัดฟันเนี่ย เขาบอกว่าให้ผมผ่าตั้งแต่แรกแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ผ่านะ ก็ดื้อรั้นเนี่ย อยากใส่เหล็กไวๆก็เป็นอย่างนี้แหละ พอเหล็ก พอฟันคุดมันดันขึ้นก็ต้องไปผ่าขึ้นนะ ไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าอ่ะ กลัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตให้ดูแล้วกันเนาะ ตอนไปผ่า <laughs> เสียวแบบ มียาสลบปะวะ <laughs> ใครเคยผ่าแล้วบ้าง เสียววะ ไม่เคยผ่าด้วยอ่ะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า หน้าผมเนี่ยก็โดนเข็มจิ้มทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ <laughs> เออ ตอนนี้ฝนก็ฝนเพิ่งหยุดไปด้วย รถเพิ่งล้าง รอเวลาสักนิดนึงให้ถนนมันแห้งนะ ผมก็เพิ่งออกมาเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะครบแสนซับแล้ว เอ้ย เก้าหมื่นเดี๋ยว เอาเก้าหมื่นให้รอดก่อน เดี๋ยวเก้าหมื่นแล้วก็แสนหนึ่ง ก็ผมก็ว่าพอใจนะ เพราะว่าไม่กี่เดือนเอง ประมาณผมเริ่มทำแบบจริงๆจังๆ ช่อง YouTube ก็ประมาณ สี่เดือนกว่าๆ ห้าเดือนอ่ะ ประมาณนั้นนะ ที่ผมแบบว่าตั้งใจทำอ่ะ ผมซื้อกล้องมาทำอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนอยู่ข้างกัน คอยคอมเมนต์และคอยติดตามกันมาตลอดก็น่ารักจังนะ ขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวครบแสนซับนี่แหละ เดี๋ยวผมก็จะหลายคนเนี่ยทักมาในเพจบอกว่า อ่า อยากได้เสื้อ อยากได้สติกเกอร์อะไร เดี๋ยวผมจัดให้นะ รอครบแสนก่อนนะ เดี๋ยวผมจัดให้จริงๆ รอไฟแดงก่อน อันนี้คลิปผมไม่ไม่ได้ตัดนะ เพราะว่าไม่มีอะไรมากมายนะ แค่มาอัปเดตให้ฟังกันเฉยๆเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะถ่ายให้ดู <laughs> ตอนไปถ่ายไปผ่าฟันคุด ขออนุญาตใช้ ใช้ใช้ชื่อคลิปเกินเกินไว้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเจ็บไหมเราเห็นเพื่อนบอกว่ามันเจ็บนะ แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าฟันมันขึ้นมาแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละ เตรียมตัวขึ้นเขียง เสียวว่ะ อันนี้ก็ขับมาเอากล้อง sj cam นะครับ sj cam สี่พัน Wi-Fi ก็ใครที่สนใจก็ลองมาคุยพูดคุยกันได้นะ เอ่อไลน์ไลน์ที่บอกไปนะ เดี๋ยวผมเอาลงไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะ ผมขาย สองพัน แล้วกัน พร้อมกล่องพร้อมอุปกรณ์จะดูก่อนก็ได้นะ ผมไม่ได้อะไร เพราะว่าเอาปล่อยไว้ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ หรือว่าใครที่หาราคาได้ถูกกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะ เอาสำหรับคนที่สนใจจริงๆแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน อ่า ถ้าอยากดู ว่าคุณภาพเป็นยังไงลองกลับไปดูคลิปแรกๆนะครับ คลิปแรกๆเลยนั่นแหละ ก็พอใช้ได้นะสำหรับมือใหม่ก็ชัดเลยแหละ ภาพสีสดโอเคเลย ผมก็ชอบนะ จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ได้บีบอัดไฟล์นะ เอ้ย ถ้าบีบอัดไฟล์เหมือนตอนเนี้ย sj cam ชัดกว่า GoPro ผมตอนนี้อีก เพราะว่า GoPro ตอนนี้มันชัดเกิน ชัดเกินจนผมเอาลงโทรศัพท์แล้วมันบีบไฟล์ทำให้ภาพมันแตกนั่นเอง หลายคนก็คงเห็นแล้วแหละ เดี๋ยวรอคอมก่อนก็น่าจะดีขึ้นนะ ถึงแล้ว อยู่หรือเปล่านะ แป๊บหนึ่ง เอาแล้วพี่รถพี่แบ็คไม่อยู่ไง
คันไหน
ไส้กระร้อยอ่ะ ก็ออกไปขับเหรอ โอเคได้กล้องแล้ว ขอติดไว้ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง หมุนหมุนก่อน ติดไว้ตรงนี้แหละปุ๊บ <laughs> น่ารัก โอเคได้กล้องแล้วเราก็ต้องกลับ อยากขับเล่นก่อนวะยังไม่อยากกลับเท่าไหร่ แล้วตอนแรกว่าจะมาหา แต่ว่า พอดีพี่เขาไม่อยู่นะครับ พี่ที่ขับแซดเก้าร้อยนะเขาไม่อยู่ ขอบคุณครับ ก็พี่ที่ขับแซดเก้าร้อยก็ไม่อยู่ก็เสียใจด้วย <laughs> กะจะมาถ่ายเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะ แต่ว่าอะไรเดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่า มันอย่าเพิ่งเบื่อกันนะว่าถ่ายในร่มเกล้าเยอะแยะ <laughs> ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ แล้วก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะ จริงๆถ้าผมขึ้นมหาลัยเนี่ย แรกๆผมคงไม่ได้เอารถไปนะ ก็ขออภัยด้วย ผมก็ไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะหายจากการอัดคลิปไปนะ ตอนขึ้นมหาลัยแรกๆผมจะเปิดประมาณวันที่สิบสาม สิบสี่ก็น่าจะหายไปแล้วล่ะ เพราะว่ารถผมก็ไม่ได้เอาไปนะ อาจจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะถ่ายอย่างอื่นบ้างนะ เช่นชีวิตประจำวันของเด็กมหาลัย อาจจะสลับกันไปครับ เดี๋ยวเพิ่งก็จะตกใจกันนะ ว่าทำช่องผสมกัน แต่จริงๆก็นั่นแหละ เน้นไปที่รถมากกว่าเนาะ เดี๋ยวถ้าไปมหาลัยมกรุงเทพ มกรุงเทพก็นั่นแหละ น่าจะเจออยู่แล้วแหละ คนมีตังค์นะ <laughs> ก็น่าจะมี อยากเห็นสักคันน่าจะมีบิ๊กไบค์เยอะแยะ แล้วก็รถสปองรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์น่าจะมีนะ เดี๋ยวต้องไปตีสนิทก่อน <laughs> เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วกัน อ่า ถ้าผมหายไปก็ไม่ต้องตกใจนะ พอดีขึ้นมหาลัยใหม่ๆก็งานค่อนข้างเยอะ แล้วก็จริงๆเขาเปิดเรียนสองวิชาตั้งแต่ประมาณสองเดือน หนึ่งถึงสองเดือนที่แล้ว แต่ผมไม่ได้ไปเรียนนะ เพราะผมเพิ่งมาสมัคร จริงๆต้องเรียนหกวิชา แต่เขาเรียนไปก่อนแล้วสองวิชาทำให้ผมต้องเรียนเต็มเลย อาจจะไม่มีเวลานะครับ ก็ขอโทษล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะ โอ้ยถนนเปียกส่วนเรื่องเสื้อแล้วก็สติกเกอร์ที่ทักมาถามในเพจเดี๋ยวรอก่อนนะครับ อดใจรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ เอาละ <laughs> ถ้าถ้าถ้าอยาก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 ให้ผมเขียนสโลโมโอ้โหเย็ดเข้ <laughs> ตัวลัง <laughs> เฉียวไปเลยตกใจหมดเลย เกือบร้องแล้วเกือบแตกแตกแล้วเมื่อกี้เออวันนี้ผมดูข่าวนะ ดูข่าวที่พี่ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เขาโดนแทงอะแล้วก็เรื่องเป็นมาไงผมก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่านอีกทีนะครับ ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออไปเติมน้ำมันดีกว่าขับไปขับมาเนี่ยทางร่มเกล้าไม่มีที่ไหนให้ไปเลยน่าสงสารจริงๆ เออว่ะลืมเอาตังมาแล้วจะมาเติมน้ำมันได้ไงวะ เฮ้ยร้านน้ำปั่นร้านน้ำปั่นร้านน้ำปั่น <laughs> เฮ้ยทุกคนทำให้ผมไม่กล้ามาร้านน้ำปั่นเลยนะรู้ไหมเนี่ย ทุกคนไม่กล้าไม่ไม่ทำให้ผมไม่กล้ามาร้านน้ำปั่นเลยผมกลัวเขาดูคลิปแล้ว <laughs> ไม่รู้ดิบอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> รู้สึกมองหน้าไม่ติดทั้งที่ไม่รู้จัก <laughs> แม่งเอ้ย ไม่น่าถ่ายเลยแหมพอคลิปคลิปสาลงสาระนี่วิววิวน้อยอย่างงี้ขี้มดที่ไปส่องสาวนี่นะทุกคนชอบแหมเป็นแสน แต่ <laughs> เขาขอบคุณนะครับที่ชอบเดี๋ยวไว้มีโอกาสก็จะไปถ่ายใหม่เดี๋ยวมากรุงเทพนี่รับรองครับผม เดี๋ยวสนิทกับใครเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ วันนั้นผมไปเมื่อวานนั้นที่ผมไปสมัครนะก็เจออ่า ดาราเยอะเหมือนกันนะดาราในไอดอล ในไอดอลเลยครับ เห็นพี่แพรวานะครับแพรวาที่เล่นเป็นขนมปังฮอร์โมนอ่ะเออผมก็เห็นอยู่นะที่กรุงเทพ เรียนคณะเอ้ยเออเรียนคณะเดียวกับผมด้วย แล้วก็พี่เก๋ไก่พี่เก๋ไก่สไลเดอร์โอ้โหนะเดี๋ยวคงจะได้ได้เห็นกันมั้งนะ น่ารักผมติดตามพี่เขาอยู่แล้วเขาทำคลิปฮาดี เดี๋ยวคงได้เจอกับพวกพี่ๆเขานะแต่ผมคงไม่รู้ไม่กลัว <laughs> ไม่ไม่กล้า ไปสนิทกับใครเขานะขออยู่คนเดียวเงียบๆเหงาๆด้วย แต่ถ้า ปีสามปีสองปีสามเนี่ยน่าจะมีอะไรให้ดูช่องของผมก็น่าจะมีอะไรให้น่าติดตามมากขึ้นนะก็ฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวคลิปก็คงจะตัดแล้วล่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคลิปหน้าจะมีอะไรกันก็ ปักเอาไว้เลยสั่นกระดิ่งกระริ่งกระริ่งเอาไว้นะครับขอบคุณครับผม